สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กจะมาชวนทำช็อกโกแลตนามะนะคะ ส่วนผสมมีอยู่นิดเดียวเองค่ะ สามอย่างแค่นี้เอง แต่วันนี้เราจะมีพิเศษเพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่เราจะไม่โรยผงโกโก้ลงไปค่ะ เราจะใช้วิปปิ้งครีมค่ะ มาบีบข้างหน้านามะของเรานะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยผลไม้หลากสีเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ เราก็จะเอาเนยกับวิปครีมค่ะ ไปละลายในไมโครเวฟนะคะ สิบห้า วิ แล้วก็เอามาคนๆ สิบห้า วิ แล้วก็มาคนๆค่ะ ให้เขาร้อนนะคะ เพื่อที่จะมาละลายช็อกโกแลตของเรากันเนาะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ร้อนๆเลย คุณเล็กทำไปสามรอบค่ะ สิบห้า วิออกมาคน สิบห้า วิออกมาคนนะคะ ช็อกโกแลตของเรานะคะ ถ้าเราจะสับให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ เขาจะได้ละลายง่ายๆค่ะ แต่คุณเล็กไม่ทันได้สับเนาะ แล้วก็เทส่วนผสมของของเหลวลงไปค่ะ
โอ้ยรู้สึกว่ามันจะแคบไปซะแล้วค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราย้ายมาใส่ในโถที่ใหญ่กว่าค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็คนค่ะ คนให้ดาร์กช็อกของเราเนี่ยละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ละลายเราก็สามารถเอาไปเข้าเวฟได้อีกนะคะ
หรือว่าเราจะเอาทั้งสามสิ่งนี้เลยไปเข้าเว็บทีเดียวเลยก็ได้นะคะ
ตอนนี้ดาร์กช็อกเราเริ่มละลายมากขึ้นแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม แค่นี้เองค่ะ ละลายหมดแล้วนะคะ แล้วก็เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะ เราก็จะไปเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์อันนี้คุณเล็กใช้ เจ็ดคูณเจ็ด นะคะ การกรุพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวไว้คุณเล็กทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ไม่ยากเลยค่ะ หลายคนอาจจะรู้แล้วแต่หลายคนก็ยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวไว้วันหลังคุณเล็กมาทำให้ดูนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเกลี่ยให้เขาสูงเท่าๆกันนะคะ เกลี่ยไปรอบๆเลยนะคะ ทุกมุมเลยเนาะ เอาเข้ามุมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเซตว่าให้เขาสูงเท่าๆกันค่ะหอมช็อกโกแลตมากเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาเลยค่ะ ไม่ต้องฟรีซนะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ แล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วยเนาะ ประมาณสามชั่วโมงอะค่ะ โดยทั่วๆไปนะคะ ต่อไปเราก็จะมาคว้านมะยงชิดนะคะ เพื่อที่จะไปไว้บนหน้านามะของเราค่ะ วิธีคว้านนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ เพราะว่าเมล็ดของมะยงชิดเนี่ยเขาจะมีขอบอยู่ข้างๆอะค่ะ เวลาเราคว้านลงไปเนี่ยเขาก็จะติด ถ้าเป็นส่วนที่ไม่ใช่ขอบเขาก็จะผ่านไปได้อย่างง่ายๆเลยอะค่ะ เราจะคว้านสองรอบนะคะ รอบแรกเนี่ยเรานำทางไปก่อนเลย แล้วพอมารอบที่สองเราจะรู้แล้วว่าขอบของมะยงชิดอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็จะผ่าลงไปเลยค่ะ ครึ่งลูกเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคว้านค่ะ รอบที่สอง โดยการแทงมีดเข้าไปให้ลึกกว่าเดิมนะคะ มือที่จับผลนะคะ เราก็จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากเลยนะคะ พอชนรอบแล้วนะคะ เราก็จะไปทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะด้านนี้เราก็จะผ่าครึ่งเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงขอบขอบเราก็จะคว้านยากนิดนึง แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ใช้มีดนะคะ แทงเมล็ดออกมาได้เลยค่ะ ไม่ยากเนาะแต่ทีนี้มะยงชิดเนี่ยเขาจะมีน้ำอ่ะนะคะ เราก็จะให้ทิชชู่ซับให้เราไปบางส่วนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปวางบนน้ำมาแล้ว น้ำของผลไม้เขาก็จะไปปนกับช็อกโกแลตนะคะ ก็จะไม่สวยเนาะ
ผลไม้ที่เราเลือกมาวางนะคะ ก็จะมีบางอย่างที่เราต้องปอกเปลือกนะคะ แต่บางอย่างเราก็ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผลไม้ชนิดอื่นกันนะคะ แล้วก็ไปตีวิปครีมกันค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะมาเตรียมสูตรส่วนของวิปครีมกันนะคะ วิปครีมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าต้องเย็นเลยนะคะ เย็นจัดๆเลย ถ้าเกิดว่าเราแช่ไว้ในช่องธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆสามารถตวงไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งหัวตีด้วยนะคะ เอาไปใส่ในช่องฟรีซไว้เลยค่ะ ให้เขาเย็นแล้วเขาจะได้ตีได้ขึ้นไวเนาะ สปีดสูงเลยนะคะ เอาแบบตั้งยอดเลยนะคะ
เราก็จะเอาวิปครีมที่เราตีได้นะคะ ไปใส่ในถุงบีบกันเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยเนาะ อันนี้คือนามะของเราที่เรา แช่จนเขาแข็งตัวแล้วนะคะ
ก่อนจะเอาไปแต่งนะคะ เราก็ต้องตัดให้เขาเป็นชิ้นก่อนค่ะ
เราก็จะแบ่ง ช็อกโกแลตของเรานะคะ เป็นสี่ส่วนเลยค่ะ
อ้อ คุณเล็กลืมบอกไปนะคะ ว่ามีดที่เราจะมาใช้เนี่ยต้องไปชุบน้ำร้อนก่อนเนาะ ชุบน้ำร้อนเสร็จแล้วเราก็เช็ดให้เขาแห้งก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาตัดค่ะ
อีกด้านหนึ่งนะคะ แค่นี้เราก็จะได้แล้วนะคะ สี่ชิ้นเลยค่ะ สี่ชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้านามะกันเนาะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาวิปครีมของเราเนี่ยค่ะ บีบลงไปบนนามะนี้เลยค่ะ พอบีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา ตรงที่เราบีบเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ไปแช่ตู้เย็นก่อนเนาะ เพราะว่า วิปครีมเขาจะได้เซ็ตตัวก่อนนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราเอาผลไม้วางลงไปแล้วผลไม้เราจะมีความหนัก เดี๋ยววิปเราจะรับไม่อยู่ค่ะ ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาแต่งหน้านามะเรากันนะคะ อันแรกเลยคุณเล็กจะใช้กีวีค่ะ วางลงไปบนนี้เลย ฝั่งนี้จะเป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ช็อกโกแลตนามะของเรานะคะ top ด้วยผลไม้ค่ะ มะยงชิดของโปรดของหลายๆคนนะคะ แล้วก็ตระกูลเบอร์รี่ มีส้ม มี กีวีด้วยค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานเนอะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำแล้วก็มาคอมเมนต์ครูเล็กใต้คลิปนี้เนาะ สูตรก็อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆหาดูได้เลยค่ะ แล้วก็เอามาอวดกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูเล็กไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วเราจะได้เห็นคลิปก่อนใครด้วยค่ะ วันนี้ครูเล็กไปแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ